ภาคใต้ ในส่วนของ ไตรมาสสามนะครับก็ยังดีต่อเนื่องนะครับตามแรงส่งของการท่องเที่ยวที่ยังมีมีต่อเนื่องอยู่รวมถึงรายได้เกษตรกรอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับที่ มีรายได้หลักมาจากยางพาราที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้เศรษฐกิจยังดีอยู่ก็คือเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอาจจะต้องระวังเรื่องของภาระหนี้ครัวเรือนที่ยังยังสูงอยู่เพราะว่าจะมีผลกระทบต่อ การบริโภคของของ อุปโภคบริโภคในพื้นที่นะครับ ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับจากหมวดราคาอาหารสำเร็จรูปแล้วก็อาหารสดที่เพิ่มขึ้นนะครับส่วนหมวดพลังงานนี่ก็มีการ ไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นนักนะครับก็ชะลอตัวลงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของเศรษฐกิจภาคใต้นะครับ สำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจ ภาคใต้ในไตรมาสสี่นะครับว่า ก็คิดว่ายังเป็นทิศทางที่ต่อเนื่องจาก ไตรมาสสามอยู่นะครับในส่วนของโดยเฉพาะในส่วนของภาคการท่องเที่ยวนะครับคิดว่า ภาคใต้เนี่ยก็ในไตรมาสสี่ก็น่าจะยังขยายตัวได้เล็กน้อยต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนนะครับโดยภาคการท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับสะท้อนได้จากปริมาณที่นั่งโดยสารบนเครื่องบินหรือที่เราเรียกว่า seat capacity ที่ยังส่งสัญญาณเพิ่มขึ้นอยู่นะครับการเบิกจ่ายภาครัฐก็ยังมีแนวโน้มที่น่าจะดีอยู่นะครับอย่างไรก็ดีในส่วนของรายได้เกษตรกรเนี่ย ในพื้นที่ที่เข้าสู่ฤดูฝนนะครับก็อาจจะมีผลผลิตที่น้อยลงนะครับจากการกรีดยางหรือในช่วงหน้าฝนที่มีปริมาณน้ำฝนเยอะเนี่ยก็อาจจะกระทบกับผลผลิตได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้ยังไม่ดีนักนะฮะ สำหรับ ภาคอุปสงค์นะครับของ ตลาดโลกนะครับซึ่งก็เราอาจจะยังมีคู่ค้าสำคัญอย่างประเทศจีนที่มีเศรษฐกิจยังชะลอตัวอยู่ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ ภาคการผลิตนะครับหรือการส่งออกของของภาคใต้ได้นะครับซึ่งอันนี้ ก็อาจจะต้องติดตามเพื่อประเมินผลของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับว่าจะส่งผลอย่างไรแล้วก็จะมีผลดียังไงกับเศรษฐกิจภาคใต้ของเราอีกสักระยะหนึ่งนะเพราะเขาเพิ่งประกาศมาตรการออกไปนะครับ ครับอันนี้ก็ในภาพรวมก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ การเงินของไตรมาสสามกับแนวโน้มในไตรมาสสี่นะครับ